พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะ พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะ พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะช่างเหอะ อยากโชว์ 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 อยากโชว์โชว์โชว์ อยากโชว์โชว์โชว์ อยากโชว์โชว์โชว์ร้องเพลงอยากโชว์โชว์โชว์ร้องเพลง พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะช่างเหอะพอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะช่างเหอะพอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะช่างเหอะ สีตาตะเอเมเรา
อายุเท่าไหร่คะ
24
มาจากไหนคะ
กรุงเทพ
มากับใครจ๊ะ
แม่กญาติ
แม่สอนให้พูดครับใช่ไหมจ๊ะ
พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาท
อ๋อโอเค
เพราะ เห็นว่าคุณธรรมสำคัญฝ่า
โอเคโอเคคุณทำสำคัญกว่า
พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะ พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะ พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะช่างเหอะ อยากโชว์ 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 อยากโชว์โชว์โชว์ อยากโชว์โชว์โชว์ อยากโชว์โชว์โชว์ร้องเพลงอยากโชว์โชว์โชว์ร้องเพลง พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะช่างเหอะพอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะช่างเหอะพอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะช่างเหอะ สีตาตะเอเมเรา
อายุเท่าไหร่คะ
24
มาจากไหนคะ
กรุงเทพ
มากับใครจ๊ะ
แม่กญาติ
แม่สอนให้พูดครับใช่ไหมจ๊ะ
พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาท
อ๋อโอเค
เพราะ เห็นว่าคุณธรรมสำคัญฝ่า
โอเคโอเคคุณทำสำคัญกว่า
พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะ พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะ พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะช่างเหอะ อยากโชว์ อยากโชว์ อยากโชว์โชว์โชว์ อยากโชว์โชว์โชว์ อยากโชว์โชว์โชว์ร้องเพลงอยากโชว์โชว์โชว์ร้องเพลง พอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะช่างเหอะพอดีทางบ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทเรื่องมารยาทนะช่างเหอะนะช่างเหอะนะช่างเหอะช่าง